สวัสดีครับวันนี้ จะมาเปลี่ยนท่อผ่า นะครับตอนนี้อันนี้เป็นท่อเดิมอยู่ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเดิมดูก่อนนะครับ ท่อเดิมนะครับ เสียงเล็กๆนะครับเสียงไม่ใหญ่เท่าไหร่ อ่าครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเปลี่ยนท่อผ่าแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกที ตอนนี้เรามาเปลี่ยนท่อผ่าใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน เสียงก็จะใหญ่เพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะลองมาลองเบิ้ลดู เสียงจะดุดันขึ้นนะครับ ใหญ่เสียงนุ่ม เพราะเลยเข้าอุทยานไม่น่ามีปัญหา ครับถือว่าใช้ได้ครับ ตัวสั่ง ตัวเก่ามาคอท่อมันก็จะสั้นนิดนึง แต่ก็พอใส่ได้ครับ ปี สองพันสิบเก้า จะยาวหน่อย ถ้าจะให้ดีต้องสั่งให้ตรงรุ่นน่าจะโอเคนะ ครับ โอเคไว้แค่นี้ครับ